สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นในส่วนของสูตรเทียบชนปักหลักหน่วยบนที่ห้าสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะนำมาเทียบชนให้กันสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็น สถิติที่ผมนำทั้งห้าสูตรเดินดีนำมาเทียบชนย้อนหลังไว้หนึ่งงวดนี่คือตัวอย่างที่ทำได้ชนเด่นสี่ ผลที่ออกคือแปด เก้า สี่ครับ ตัวชนเข้าหลักหน่วยครับ ทั้งห้าสูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยเนาะ สูตร หนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม จะเป็นแบบหกตัวนั่นที่หลักหน่วยครับ สูตร สี่กับสูตรที่ห้า ติดหลักหน่วยแบบห้าตัวนำทั้งห้าสูตรในนี้ ที่เดินดีแล้วนำมาเทียบชนกันก็จะได้เลขตัวเดียวครับ ชนห้าสูตรเลขที่ออกคือแปด เก้า สี่เนาะชนสี่มาหลักหน่วยครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำมาเทียบชนด้วยกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับ สูตรที่หนึ่ง จะเป็นแบบห้าตัวครับ สถิติสูตรนี้ครับงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นงวดที่ออกแปด หก เจ็ดนะครับ อ่านี่คือสูตรหลักหน่วย แบบหกตัว นะครับ สำหรับสูตร A สูตรนี้ครับงวดนี้ผลลัพธ์เด่นที่ห้า หก เก้า หนึ่ง สอง สี่ครับ นี่คือผลลัพธ์ในงวดนี้ครับ เด่นที่ห้า หก เก้า หนึ่ง สอง สี่ นี่คือสูตรหลักหน่วยแบบหกตัว สถิติสูตรนี้ครับเดินมาต่อเนื่องเลยต่อมาสูตร B สำหรับสูตรนี้ครับ อันนี้จะเป็นแบบหกตัว งวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน คืองวดที่ออกห้าศูนย์สามครับ งวดแรกครับได้หกเจ็ดเก้าศูนย์สามแปด ออกห้าศูนย์สามเนาะก็เข้ามาต่อเนื่องเลยอันนี้จะเป็นแบบหกตัว สำหรับงวดนี้งวดใหม่ครับสูตร สูตร B สูตรนี้เด่นตัวแรกที่ได้เลขแปดบวกไปหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเพิ่มไป สองเป็นหนึ่ง หนึ่งนับไปหนึ่งเป็นสอง สองนับไป สามเป็นห้า ห้าบวกไปห้าแต้มได้อีกตัวคือศูนย์ งวดนี้ครับเด่นที่แปดเก้าหนึ่งสองห้าศูนย์ สูตร B ก็จะเป็นแบบหกตัวครับ ต่อมาครับสูตร C สูตร C ก็จะเป็นแบบหกตัว งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นในงวดเดียวสามสามหกนะครับ สถิติงวดที่ผ่านมาสำหรับสูตรนี้ทำได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่เลขที่มาหลักหน่วยเลขสี่ครับ งวดใหม่งวดนี้ครับ สำหรับสูตร C คำนวณออกมาได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าครับ วันนี้ทำได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า นี่คือหลักหน่วยแบบหกตัวจะมีสามสูตรด้วยกันครับ ต่อมาครับสูตร สูตร D จะเป็นแบบห้าตัวนะสูตร D กับสูตร E สูตรห้าตัวจะมีสองสูตรครับ ก็เป็นสูตรที่เดินดีทั้งงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นในงวดที่ออกหกสอง งวดแรกได้ศูนย์หนึ่งสองสามห้าออกหกสองครับ ก็เป็นสูตรเดินดีต่อเนื่องเลย อ่ะงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ทำได้สาม สี่ ห้า หก แปดครับเลขที่ออกคือ แปด เก้า สี่ครับ เลขที่มาหลักหน่วยเลขสี่ครับ สำหรับวันนี้ครับสำหรับสูตร สูตรที่สี่เนาะอันนี้สูตรที่สี่งวดใหม่งวดนี้ดินที่ สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าครับงวดนี้ทำได้สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ดินหลักหน่วยอันนี้จะเป็นแบบห้าตัวนะครับ สูตรนี้เป็นแบบห้าตัวเนาะจะมีสองสูตรนะครับ ต่อมาสูตร E คือสูตรที่ห้าครับ นี่คือสูตรที่ห้า งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นงวดที่แปดหกเจ็ดครับ อันนี้คือห้าตัวเนาะดินหลักหน่วย นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ที่เห็นก็จะเป็นสถิติที่สูตรนี้เดินมาต่อเนื่องเลย อ่ะงวดที่ผ่านมาดินสองสามสี่ เจ็ดศูนย์ออกแปดเก้าสี่ครับ สำหรับงวดใหม่งวดนี้ ผลลัพธ์ที่ได้ดินตัวแรกคือเลขเก้าบวกเป็นหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์นับเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งหนึ่งนับไปสามเป็นสี่สี่นับไปสามแต้มได้อีกตัวเลขเจ็ด ในงวดนี้ครับดินเก้าศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด นี่คือหลัก หน่วยบนแบบห้าตัวนะครับ ทำได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด ก็จะมีห้าสูตรครับงวดนี้ที่ผมจะนำมาเทียบชนด้วยกันเนาะ เป็นสูตรหลักหน่วยแบบเทียบชนกันห้าสูตรในคลิปนี้นะครับ สำหรับงวดนี้ครับเลขห้าในงวดนี้ชนสองสูตรชนสามสูตรชนสี่สูตรเลขห้างวดนี้ชนสี่สูตรครับ เลขหกในงวดนี้ นี่คือสูตรหลักหน่วยครับจะมีห้าสูตรเลขหกงวดนี้ชน ที่สามสูตร เลขเก้าในงวดนี้ ชนสองสูตร สาม สี่ห้าครับงวดนี้ เลขเก้าชนห้าสูตรครับ ส่วนเลขหนึ่งงวดนี้ชนหนึ่ง สอง สาม ชนสามสูตรเลขหนึ่งงวดนี้ เลขสองในงวดนี้ชนสองสูตร มีแค่สองสูตรครับเลขสองงวดนี้ส่วนเลขสี่ในงวดนี้ครับชนสอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ชนสี่สูตรนะครับสี่งวดนี้ชนสี่สูตร เลขแปด แปดมีสูตรเดียวครับ เลขศูนย์ มีสองสูตร นะครับ ศูนย์งวดนี้ชนสองสูตรเลขสาม เลขสามมีสูตรเดียวเลขเจ็ดชนสองสูตร ในวันนี้ครับหลักหน่วยบน นะครับ ก็ได้เลขเด่นตัวเดียว ก็จะเหมือนกับตัวอย่างงวดที่ผ่านมาเนาะ นำห้าสูตรเทียบชนกันชนสี่ออกแปดเก้าสี่ งวดใหม่งวดนี้ครับ นำห้าสูตร นำมาเทียบชนกันงวดนี้ ก็ยังเป็นตัวเดียวนะชนตัวเดียวครับงวดนี้ เลขที่ชนกันห้าสูตรคือเลขเก้าครับ สองเลขนี้ชนสี่สูตรครับ เลขสี่กับเลขห้างวดนี้ชนสี่สูตร อ่าฉะนั้นวันนี้ครับหลักหน่วยผมจะเน้นไปที่ เลขเก้า มีเก้ามีสี่มีห้าครับเด่นสุดคือเลขเก้าเนาะนี่คือหลักหน่วยวันนี้ที่ได้จะนำห้าสูตรเทียบชนกันนะครับ หลักร้อย งวดที่แล้วเนาะ นำสี่สูตรเทียบชนกันชนแปด นี่คือเลขปักหลักร้อยงวดที่แล้วเนาะ สี่สูตรชนแปดก็มาที่หลักร้อยเนาะออกแปดเก้าสี่ ส่วนเลขตัวรองก็เข้าที่หลักหน่วยครับก็ อ่านี่คือสูตรเทียบชนหลักร้อยเนาะซึ่งผมก็อ่า เทียบชนให้ไปแล้วใครที่ตามอยู่ก็ย้อนไปดูกันได้เนาะนี่คือสูตรเทียบชนหลักร้อย นะแบบสี่สูตร ก็ยังเข้าอยู่เนาะชนตัวเดียวนะครับ ในคลิปนี้ที่ผมให้ดูจะเป็นสูตรเทียบชนหลักหน่วยครับ อันนี้จะเป็นแบบห้าสูตรเนาะเทียบชนกันห้าสูตรงวดนี้ครับทั้งห้าสูตรในงวดนี้ ชนตัวเดียวครับก็ยังเป็นตัวเดียวอยู่เนาะ เลขที่ได้งวดนี้คือเลขเก้าครับเลขที่ชนกันสี่สูตรก็จะมีสองเลขนี้ก็สี่กับห้าครับ อ่าฉะนั้นงวดนี้เลขที่เด่นสุดคือเลขเก้าเนาะ อ่ามาลุ้นครับเลขเก้างวดนี้ จะมีมาที่หลักหน่วยได้หรือเปล่า อ่านี่คือเลขเด่นที่ได้จากนำห้าสูตรเทียบชนกันนะครับ อ่านี่คือแนวทางงวดวันที่สิบหก มีนา นะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้ว พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ